โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วันทามิภันเต
วันทามิภันเต
ภะคะวา
ภะคะวา
อิมัง
อิมัง
โพธิทุกขัง
โพธิรุกขัง
สังเวชนียัง
สังเวชนียัง
ฐานัง
ฐานัง
ยัตถาคโตหิ
ยะถาคโตหิ
สัทธัสสะ
สัทธัสสะ
กุลปุตตัสสะ
กุลปุตตัสสะ
ทัสสนียัง
ทัสสนียัง
อิทะขยาสีเส
อิทะขยาสีเส
ตถาคเตนะ
ตถาคเตนะ
อนุตตรัง
อนุตตรัง
สัมมาสัมโพธิง
สัมมาสัมโพธิง
อภิสัมพุทธัง
อภิสัมพุทธัง
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
อิเมหิ
อิเมหิ
สักการเรหิ
สักการเรหิ
อภิปูชยามิ
อภิปูชยามิ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า
ผู้เจริญ
ผู้เจริญ
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ได้จาริกมา
ได้จาริกมา
ตามรอยบาทพระศาสดา
ตามรอยบาทพระศาสดา
มาถึงแล้ว
มาถึงแล้ว
ขอน้อมบูชาสักการะ
ขอน้อมบูชาสักการะ
ณพุทธ
ณพุทธ
สังเวชนียสถาน
สังเวชนียสถาน
เป็นที่ตรัสรู้
เป็นที่ตรัสรู้
อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์
ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์
ณเมืองพุทธคยาแห่งนี้
ณเมืองพุทธคยาแห่งนี้
อันเป็นสถานที่
อันเป็นสถานที่
บุคคลผู้มีศรัทธา
บุคคลผู้มีศรัทธา
ควรทัศนา
ควรทัศนา
บูชาสักการะ
บูชาสักการะ
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอน้อมบูชาโดยยิ่ง
ขอน้อมบูชาโดยยิ่ง
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
ด้วยเสียงกล้าว
ด้วยเสียงกล้าว
กราบลงหนึ่งครั้ง ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
แห่งการบูชาสักการะ
แห่งการบูชาสักการะ
ด้วยความเคารพอย่างยิ่งนี้
ด้วยความเคารพอย่างยิ่งนี้
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุขอย่างยิ่ง
เพื่อความสุขอย่าง
ความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรือง
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ทั้งทางโลกและทางธรรม
แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ